หรือไม่บักวะ
ไม่อยู่ห้องมืดไปทำที่อะไรไม่รู้ห้องมืด เฮ้ยจ๊อบมึงลากขึ้นมาดิลากขึ้นมาดิ
บ่ได้ ห้องล็อกมันลากบ่ได้
อ๋อเมื่อไหร่ คนคุยกับสาววะดิ เมื่อคืน ลุยอะไรวะทำไมกูค้างอยู่ meeting วะแต่ว่า
โอ้อยู่ไหนเนี่ย
เออกูเข้าช้านะทุกคนบอกไว้ก่อน
มาเข้าหรอกไอ้เหี้ยโม้ไปเลย
<laughs> สัส โอ้กูเวเลยเหี้ย
กูมีติ้งเหมือนมึงเลย
สัตว์กูก็ว่าอยู่ค้าง meeting เกิดตรงไหนวะเนี่ยกับไอ้เหี้ยสัตว์เหมือนเข้ากันแล้วไอ้เหี้ย เหมือนแบบเข้ากันแล้วอะ บ้านวิลล่านี่มันชักสวยจริงๆเลย
ว้าว
20 วิเข้า20 วิ2 20 วิ3
โอ้กูเข้าประมาณ34 นาที 30 วิอะในเกมอะ ประมาณนั้น
เข้ากันแล้วเหรอ
ยัง ผมยังไม่เข้าผมดีเลย์
โอ้ไปแล้วไอ้กูวางไปอยู่แล้วไอ้จัดกูยิงแม่งเลยเฮีย
กำลัง
เก่งจริงๆเลยนะตัวเคียนเนี้ยคือไหนกูเกิดไหนกูยังไม่รู้เลยผมยังไม่เข้า
เกิดไหน
วิ่งบ้านฟาร์มมึงดิบ้านปักหา
ไปแล้วใช่แล้ว
โน
อันนี้เอา
ซ้าย
บโนบ
สลัด
กับขวา
โนบ
ดบอ่ะใช่
อ้าว โอ้ยเลยสัตว์
ใช่
ใครใครใครได้ยินอะไรบอกด้วยเด้อ
ไม่ยินแล้วไอ้เหี้ยนี่เสียงเท้าตัวเองเลยตอนนี้
ได้ยินอะไรบอกด้วยไม่ใช่อะไรนะแม่ง หมวกแม่งลดในการได้ยินเลย
ลดเหรอ ไม่ลดไม่ใช่
ลด ลดลดลดการได้ยินลง10อะ
อ้าวเหรอ
ไอ้เอ๊ะ
ใช่แล้ว
เออ
แต่ข้อดีคือการรอบทิศ โดนยิงหัวไม่ต้องกลัวครับ
โอ้แสดงมันเกิดตรงนู้นน่ะ แล้วมันเกิดตรงนี้
เกิดเกิดตรงเส้นนี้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 มักแดง เกิดเส้นนั้น
ไม่รู้
ถ้าเขาไม่เข้าตัดกลางเขาก็จะไป
โอ้ครับพี
เปียโน
ออก ออกได้สองที่เลยเนี่ยตอนนี้ก็ออกได้นะ
ใช่
จะออกนี่ปะ
ไปน้ำได้น้ำรัวๆโอ้ my god โอ้
อ๋อบอดบอดบอดทอดบอด
เหี้ยอะไรสักมาข่วย
เปิดมาเจอซีดี
ตอนแรก
ออกไม่หน้ากากนะ
เปิดไม่เจอเปิด เสื้อดิเจอ
เอาแล้ว
โอ้จ๊อบเอาให้
บอกหรอกแค่เห็น
ไม่ทำไมไม่เอาวะของจะดี
เอเนจีดิ้ง กินแล้วเพิ่ม
เครื่องสายตา กินแล้วภาพมันจะสดขึ้น
ก็จริงเรื่องจริงนะเนี่ย
จริงพูดความจริง
กิน
ปรับกูปรับ NVIDIA Filter ได้ไหม
กิน
ไม่กลัว
ปุ่มครับช่างมันอย่าไปกลัวครับ
จริงมาเถอะ เกาะแข็ง
ไป กันดีกว่า
ก่อแข็งหมวกแข็งครับแต่ขาไม่
โอ้
อะไรอะ
ใครมันข้างเหี้ยอะไรเนี่ย เราไปที่อะไร สัตว์ ข้างเหี้ยอะไร
สุนกลัวไม่ใช่ยิงไว้ก่อน
อ๋อโอเค ถูกเรื่อง
นี่พวกเราต้องมารับกรรม
เรื่องไอ้สัตว์ เรื่องเรื่อง
80,000 นั่นแหละเทอร์มอก็เทอร์มอมาดิไอสัตว์
ไอ้ดอกยังไม่เกิดนะ
กูก็ไม่กลัวแล้วถ้ามันไม่ยิงหัวกูได้เดียวตาย กูโอเค แต่ที่กูเจอมากูโดนนัดเดียวตายตลอดเลย กู โอ้สัตว์ไอโตบนหัวไอ้เจ้า
หยุดพูดดิสัตว์ หยุดพูดดิไอ้เหี้ย
เดี๋ยวแม่งยิงแขนกูดำอีกเหี้ยเดี๋ยวห่างมันก่อน เดี๋ยว
ส่วนนั้นเดียว
มันอยู่ไหน
อยู่
ข้างบนอก
บนหน้าเราเลย เนี่ยมันอยู่ตรงนี้เลย
บอมอซิ่ง
มาร์คอะไร
แขนดำอ่ะแขนดำอ่ะ
มาร์คอะไรสัตว์มาร์คมาเป็น
แขนดำ
อยู่ข้างบนยิงไม่ได้เลย
โอ้หยุดสตั๊บไอ้
นะครับ เฮ้ยขาผมไม่เป็นไรเยอะจริง
เสียงโคตรดังเลยเหี้ย
ขนาดเก็บเสียงแล้วนี่
I know I know
ตามบ้านกลางก็ได้นะจะได้ออก ไง
I know I know
ได้ได้
ผมมีไอ้ทูคิดอะ
ได้เลยครับ
I know
คนแม่งวิ่งจ้ำไปเลยเหี้ย
สุดยอดเขาไม่ซีเรียสแล้ว
เงินหมดก็แค่เลิกเล่นใช่ไหมจ๊อบ
ใช่แล้ว
เงินหมดก็แค่เลิกเล่น
โอ้ยโอ้ยโอ้แล้วแต่มึงเลยเด็กบอทยิงแล้วแต่มึงดีสัตว์ไม่สนกูวิ่งขึ้นบ้านแล้วไอ้เหี้ย
ทำไปทำไมวะ
มึงไปยิงไอ้เหี้ยเปลือง ลูกกระสุน
What the fuck นี่ มีไอ้จ๊อบไปดิ ไอ้จ๊อบวิ่งผ่านไป
เอ้ยคนยิงกิ้วว่ะใครวะ
กูเหี้ย สัตว์
ตายสอง กระสุนทองนะกระสุน
ควย โอ้หยอ
ของดีปะ มีสิงโตทองคำเป้า
ไอ้ยาไอ้ยา ใครมันยิงไว้สัตว์ อันนี้ใครมันยิงวะ ไม่ใช่กูละ
ไม่รู้นะ ไม่รู้นะไม่รู้นะไม่รู้นะอันนี้ไม่รู้นะ
ไม่ใช่ละไอ้
บอทยิงอ่ะ
เดี๋ยววิ่งขึ้นไปหา จะขาด มึงถ้ามึงขาดคาเมนไรเดอร์ไปมึงไม่รอดหรอก เดี๋ยวนะ แล้ว
บอทไม่คิดเดียวบอทมันยิงคนข้างล่าง
มันเบอร์อยู่
ไอ้เฮียนั้นต้องแขนดำไหมก็ขาดำบอกเลยถ้ายิงโดน
มีลงวีลั่นเออ
เราไม่มีคิดไง
โอ้
ไม่มีคิดก็ออกไม่ได้
หัวดิ
แทมกูหรอก
แล้วแต่ แม่ตรงนี้ออกได้ไงเอาคิดมา
ได้เอาคิดมาก็ฟาร์มตรงนี้
เอา
ไอ้เจ้าทำไมประตูเปิดหมดบอก
ช่างบรู้มันไอ้
ยัง
ปกติ ห้องตรงข้ามมันเนี่ยจะมีเสียงที่อะไร
ฮะ บอดโง่
เออออกไม่ได้นี่หว่า ออกเร็วจัง
What the fuck มึงออกเร็วแค่มึงฟาร์มอะไรกันปะเนี่ย
ไปออกนี่ก็ได้นะ ผมว่าสองแผน
ใช่แล้วเราต้องมีแผนสำรองเสมอ ถ้าเราไม่มีแผนสำรองเราจะกลายเป็นผู้กองมา
จะกลายเป็นพวกโง่
เราจะกลายเป็นผู้กององอาจทันที
What the fuck ไอ้เหี้ยถุงน้ำเกลือ
แต่ไม่รู้ซีดีอาจจะอยู่กับบอทก็ได้
สภาพ
เดี๋ยวเราก็เปิดได้จริงๆชีวิตลั่นเลยนะกูบอกให้ เนี่ยกูไม่ต้องทำอะไรแล้วกูจะสามารถกูวิ่งไปตายเลยก็ได้แต่ แบบวิ่งไปตายโง่ๆเลยอ่ะวิ่งไปให้เขายิง
ใจเย็นคิดว่า
วิ่งไปให้เขายิงเลยแล้วเป็นเหี้ยอะไรวะ
หรือว่ามันต้องหากล่องวะ
โอ้กูคิดว่าการ์ดจอไอ้เหี้ยสองช่องไอ้สัส
คนหวังสิ่งเดียวกันสินะ เฮ้ยอยากให้
ไม่รู้
ตึกมึงแก
ไม่รู้ไอ้สัสไม่รู้ไปดิ
โดนแน่ เกียระแวงกันเองไอ้สัตว์กูบอกเลย
บักตัวไหนที่ขึ้นมา
เฮ้ยเฮ้ยโดนไรโดนไร
ยิงบอทไอ้เหี้ย
ไม่ดู
สัตว์รัวแม่งเป็น รัวแม่งเป็นกองยาวเลยเฮียกูว่าเจอใคร
ใช่เราก็ขึ้นเราต้องขึ้นไปฟาร์มสิ
ไม่ค่อยมีอะไรของไม่ค่อยมีอะไรของแม่งเกลือมาก
เผื่อมีสิงโต drop อยู่ไง
อ๋อโตเกียวเลย
drop โล่ง
เกลือจัดเลยหน้าแต่ว่าไอ้
ๆหาดีๆนะ
factory น่าจะมี
บางทีอาจจะอยู่ที่เราจุดที่เราไม่คาดคิดก็ได้นะ
ของโลกที่สดใสนั้นมันอะไรกัน เฮ้ย Factory ทำไมบอดตายวะ
มีคนเข้า factory
สองคนนั้นไปทางไหนกัน
ครบแล้วล่ะ
โอ้ไอ้เหี้ยของเกลือไอ้สัตว์80,000ปอมันเนี่ยไอ้สัตว์ smart factory เป็นไงวะสัตว์
รู้จักกับสมอล
เล็งนี่ด้วยนะ
บอกใครครับบอกใคร
ดูตรงนี้ดี
ครับบอกใครครับ บอดตายบอดหอคอยอะ
ๆจะมีคนเข้า อยากได้เงินเพิ่มไหม <laughs> อิ่มยังอ่ะ
อาโบเจไปย่อไล่ที่ไปซาไปโย
อิ่มยังอ่ะ ไม่อิ่ม เอาเลยกลัวที่อะไรล่ะ
เจไปย่อไล่
ของใส่เรื่องเยอะ
เล่นเกม Survival แล้วไม่กล้าเล่นไม่ต้องเล่นกว่า ไอ้
นี่นี่ครับคนเขาอันนี้มาแล้วไง
คนจะอยากของตก ของตกสั่งเตะ
ป่วยเลยสัตว์
เกมหน้าก็ซื้อ thermal ลงแล้วก็พอเลิก
ไปยิง ข้างบนข้างบน
เห็นคนเข้าไปไปเลย
บอทตัวเหี้ยอะไรวะสัตว์ก่อนจะยิง
ข้างบน
เห็นคนเข้าไปไป
กูอีก
โอเคโชคดี
เห็นคนเข้าไปไป
คุณต้องโชคดีแน่เลย
ในอันนี้ในนี้มันดูยากอะ มันมีทั้งรถมีทั้งอะไรเต็ม
โอ้ยมึงอย่าจมได้บ่ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยโอ้โหไอ้แม่
มาชมมาแล้วก็เพียดใช่ป่ะ
สัตว์
ไปบอดอยู่
กูขึ้นบันไดมาอยู่หน้ากูเลยโอ้โหไอ้เหี้ยอีกนิดนึง
บอทมันรักมึง บอทบอกรักมึงมากอยากแต่งงานกับมึง
ขึ้นมาปุ๊บแม่งจุ๊บหน้ากูเลย
เฮ้ยสัตว์ ห่วยอะไรยัดแม่เดินมาปาดกูเลยเออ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 
ใจเย็นโชคดี
โอ้โหห่วยปืนพกเหี้ยอะไรยิงแขนกูขาด
ขอบคุณปกติเลย
หมดปีเลยโอที
เอ้ quest สำเร็จ
ปืนพกเหี้ยอะไรยิงแขนกูขาดวะเนี่ย
ซุปเปอร์พก
กระสุนเหี้ยอะไร ยิงแขนขาดอะนัดเดียวอะแป๊กเลยอะ
รู้จักซุปเปอร์พกอาร์ สุดยอด มันเล็งแขนไงล่ะไม่ได้เล็งเกาะ
ไม่กล่องรถจุดได้ไหม
ทำไมบอทมันตายแต่ไม่มีคนฟัง
บอดตายเดี๋ยวผมยิงตาย
คนจริงนะ คนจริงคนเล่น
หลอนอะไรกันวะเนี่ย
ก็ยิงมัน
สุดยอดฆ่ามันเลย
มามันเลย
เดี๋ยวผมรออยู่ตรงนี้
ใช่ใช่เดี๋ยวเป็นกำลังใจให้ตรงนี้ครับ เป็นกำลังใจ
เอาจ้า พอดีเลย
เรียก
สวัสดีครับมีอะไรให้ฟาร์มมั่งไอ้เหี้ย
ปักโดดลูดไป
เออ ลงล่างไป
ลงลงลงอยู่
ป่วยเลยสัตว์ป่วยเลยไอ้เหี้ย
ล่าง
ตู้เซฟก็ยังไม่เปิดเลยไอ้เหี้ย
มันน่าจะยังไม่มีคนไป
เหมือนไม่ได้ฟาร์ม นะ
ยาก
โอ้โอ้ของม่วงเพียบเลยโอ้โอ้
พัน รวยรวยคนเดียวอ่ะรวยคนเดียวไม่แบ่งใคร
สุดยอด สภาพ
รวยไรสัตว์แป้ไปดิ
ตังตังตังโอ้ยูพีเอสใครจะเอาก็เอาไอ้เหี้ย โอ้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 ไอ้เหี้ยประตูไหนยิงกูไอ้สัตว์
รวยไรว่า
เมื่อกี้มันยิงผมไม่เข้าเลยนะ
บอกแล้ว ของทองอยู่กับบอด โชคดีหน่อยก็ซีดีอ่ะ
เออว่ะ งั้นต้องยิงบอทเยอะ
ใช่เลย
ๆชื่ออะไรวะเนี่ย FL
เฮ้ย เฮ้ย
FAL
เฮ้ย
ฮะ อะไรเหรอ ของแดง
เฮ้ย แกบังอาจทำให้ฉันดูแย่
ยอด
คิดว่าจะของดีป่ะ
เหี้ยแรงจังวะ
อะไรอะโดนอะไรยิง
รถบอท
โดนอะไรยิง
บอทมันถือ T95 ยิงโคตรแรงดิ สภาพ
เออ
T85 ดิ
ตีมียาป่ะ
มีเอาไป กูให้มึงได้หมด
ปั๊ม
ถ้ามันยิงแรงจัง มันยิงเข้าหำผมอะ เฮ้ย
What the fuck
บอทไม่มีของทองว่ะ
อย่าพึ่งอย่าพึ่งกูทิ้งให้มึงไปแล้วไอ้เหี้ย
อย่าปั๊ม อยู่ไหนล่ะ
อยู่พื้นน่ะ ยาสี
หาพบ
ลุงนี้ฟาร์มบอทดีวะ
แดงอ่ะ
ไอสัตว์กลมกลืนกับแมปที่หาย
ไอ้เหี้ย
ฟาร์มบอทดีกว่า
อยู่ไหนสั้น
ไม่ฟาร์ม ไม่ฟาร์มกล่องละฟาร์มบอท
มีปืนลูกซองไทก้าแล้วก็มีที่ใส่ตะขบ
ไอ้หยอ
คูณหก ในกล่องดำ
สุดยอด
โอ้รวยไปแบกใครครับรวยไปแบกใคร
<chuckles>
รวยไปแบกใครครับจ๊อบเอา PSU ป่ะ จ๊อบ PSU ป่ะ
บอ
ดีเว้ย
เดี๋ยวปีกอยู่ที่อะไรดักไอ้สัตว์
โอเคไป
ถ้ามันไม่ดักเดี๋ยวกูจะไม่ว่าเลยที่
หนักจริงเฮียกูไม่เอาไปแล้วแม่งไม่แพงด้วยนะของม่วงแบบใดเหี้ย
วิ่งเอเอเอ
CPU แค่หมวกมันก็คุ้มแล้วเนี่ยมันใส่หมวกนั้นมาหมวกหมื่นอะ
ใช่
โอ้กูได้แต่วิทยุให้สูเอามาคุยวอกันติ
ปสอง
สองเรียบร้อย
เขี่ยไปจุดบั้งไฟ
ผมพันยาอย่างเดียว
ฟาร์มหมดแล้วเบอร์
หมดแล้วเหรอ
ใครมา เนี่ยตุ๊บตับตุ๊บตับตุ๊บตับ
กูวิ่งดิ
ในดรอปตรงนี้มั้ง
เดี๋ยวเราไปออกตรงนี้กัน
ได้เลย
บอกไปนู่นแล้วเหรอ
โอ้ รีบ นี่ไง
ลองตายด้วย
นี่ไง แกไม่รอดแน่
อะไรอย่างวะเนี่ย เครื่องเหี้ยอะไรเนี่ย
รอดไหม
กูลงเรท80,000จริงปะไม่ใช่กูถามจริงกูได้ M3E1 What the fuck
ของกากจัดเลยเหี้ยของกากจัดเลยไอ้สัตว์
ไม่ของในตัวมันอาจจะแพงก็ได้
ตัวผมไม่แพงครับ ดีดีดี
ผมรู้แค่แม็กผมเยอะมาก
ไปเลยแม่
เลือกโค้ดเช็คยัง
หรือเราจะไปไหนต่อ
ไม่มีเหี้ยอะไรดีเลยครับ
ได้เข็มเขียว ใช้ในรักได้
โอ้ ปกติ
เอามา
สักพักเขาเข้ามาลูดอีกปรื๊ด ไปไปกันเถอะทุกคน
ไม้ก็โง่ทิ้งดีกว่า
ยาน
เดี๋ยวผมแทงเข็มวิ่งเร็วกัน ไม่วิ่งเร็วดิเติมไม่ได้
เฮ้ย
เอ้ยนี่ไง ศพบอทอยู่ไหนอยากยิง
โอ้ โอ้โห
ตายไป มึงต้องมีของท้องแน่เลย ใช่ไหมเพื่อน
ใช่เลย
ไม่มีเหี้ยอะไรเลย
พรุ่งนี้ วันนี้ไม่ออก วันนี้ ทำได้บ่อย
เราลงเซต80,000ไง โอกาสดรอปเยอะอยู่
มีใคร M24 ไหมกล่องนี้กล่องดำ
ไม่รู้
M4 เคยได้จาก
โฟเคยเจอรอบเดียวมั้งอยู่ใน ทหารที่มันอยู่กับบอสอะ ตัวอยู่กับบอส จะมี M4
เดินใครจะเดินป่า
กระโดดลูดอย่างเงี้ยเฮ้ย
บอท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 
ใคร จะร้อนอะไร
อืม หนักกระเป๋าไว้
เป๋าทิ้งไอ้เหี้ย ทิ้งของไปอันไหนไม่เอาอันไหนไม่แพงก็ทิ้ง
เอาเข็ม
ทิ้งแม่งหมดกระเป๋าเลยเลย
ยกน้ำหนักผมมา
What the fuck
เข็มที่ยกได้เยอะขึ้นเอาไหม
ทิ้งทั้งกระเป๋าไอ้เหี้ย ไอ้หมอกถ้าอยากรวยอ่ะ
เข็มที่ยกได้เยอะขึ้นนะเอาไหม
มี ทริคมาแนะนำเวลาเพื่อนทิ้งกระเป๋าให้ยกกระเป๋าเพื่อนไปทั้งกระเป๋า ไม่ไอ้ยกเว้นนี่ไงยกเว้นของที่ฟาร์มมาได้ไง
ของที่อยู่ด้านในมันจะไม่เด้งกลับไง
อะไรมึงเอามาให้กูทำเหี้ยอะไรสัตว์
ใครอยู่กับผมไม่เดี๋ยวบอท
ไม่มีแล้ว เอาหมดแล้ว ไอ้เหี้ยจ๊อบกูจะเอาไปยังไงอะไรไอ้เหี้ยมึงก็ทิ้งไว้ให้หน้ากูเนี่ยไอ้สัตว์ว่า the fuck
ตาย
บอทเต็มเลย
เช เนี่ยหมอกเอาไปออกไปจ๊อบ อย่างน้อยก็เกือบหมื่นอยู่ของกระเป๋า ทิ้งอยู่นู่นนะนู่นนะนู่นนะนู่น ไอ้ข้างหลังกระเป๋าแคมปิ้ง เกินกระป่าที่ผ่าน
ไปไหนวะแคปปิ้งไอ้เหี้ย
เราจะออกทางไหนกันนะเอาเราตกลงกันเราจะออกนี่ไม่ใช่
ใช่ผมมีกุญแจไง
เราว่า จะได้เดินเข้าตรงนี้
ไอ้ยาไอ้ยา
เฮ้ยสไนไปเสียสไน
ไอ้สัตว์บอทยิงเนี่ยกูเดียวไอ้สัตว์
บนหินไง
ใครอยากได้แผ่นรองอะไรไม่รู้อ่ะอันละโอ้ผมไม่ให้ละ
โอ้ย
ตอนแรกบอกใครจะเอาไหมนะแต่พอเห็นราคาปุ๊บเอ้ยไม่ให้ดีกว่า
ใช่
แบบเฮ้ย
ผมดูแล้วว่าเก็บไว้ใช้เองดีกว่า
แบบตอนแรกคิดแบบเฮ้ยไม่แพงหรอกไอ้เหี้ยดูราคาเฮ้ยไม่ให้ดีกว่า
ผมนึกว่าแผ่นโง่ๆไง
เอ้ ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นกูฟังเสียงอยู่
ว่าแผ่นโง่
เจ้ามึงไปไหนอุ้ยนี่ไงไอ้เหี้ย
ๆคนเหรอ
บอกแล้วกูฟังเสียงอยู่ไอ้เหี้ย
ข้างหน้ามึงเลยเจ้า
ไอ้นะ ตายหนึ่ง
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงนัดเดียวเลยนะกระสุนเหี้ยแล้วเนี่ย SJ แน่เลยว่ะ
โอเค
น่าจะ SJ แน่เลยนัดเดียวแบบหมวกขาวนะเว้ย
สุดยอดไปเลย
โอ้โหไอ้เหี้ยมึงเห็นหมวกกูมึงเลยยิงตัวกูแทนไอ้สัตว์
เฮ้ยเงียบก่อนเงียบก่อน สอง
thermal
เทอร์มอล
โชคดีทุกคน
ค่อยๆเล่นเทอร์มอลค่อยๆเล่น
โอ้โหสองตัวไอ้สัตว์
thermal ทุกคนเป็นกำลังใจให้
ผมว่าผมยังเก็บของคุณไม่ได้แล้ว
โอ้เกือบตายตัวเทอร์โมไอ้
ตัว thermal ไม่เห็น
โอ้ ตายเทอร์โมตาย
เอาตายสรุปตายใช่ไหม
ตายดำหมด ดำสามส่วนอะ ด้านสามส่วนที่เหลือดำเกือบหมดอะ
ตายตายถ้ามันตาย
เออแล้วเรื่องไหนตายความไม่ทันหรอก
ตายเลย
ตอบไม่ทัน น่าจะไหลตาย
แต่มันก็มีเพื่อนมันเก็บให้ดิ
มันไอ้เหี้ยมันอยู่เนินต่ำส่องไปแล้วตอนแรกก็ไม่เห็น
มันอยู่ตรงไหนอะ
เข้าหัวหัวเหลือสองแขนซ้ายเหลือสองแขนโอ้สามส่วนล่างดำ0%หมดเลย
น่าจะปั๊มไม่ทัน
ดำสามส่วนอะ สามส่วนไม่น่าจะรอด
ผมว่าผมไม่คุ้มเสี่ยงแล้วนะ
น่าจะปั๊ม น่าจะปั๊มไม่ทันตาย กำลังหยิบเข็มแหละแต่แม่งกำลังจะเสียบเข้าตัวแล้วแบบเออ
มาดับด้วย เธอหม้ออยู่เนินไหน
ผมมอตายแล้วมั้ง งั้นก็แสดงอีกตัว
อยู่แถวหอคอยแถวหลังป่าหอคอย
เออ หอคอย
วินิจฉัยดิไม่น่าจะรอดหรอกมั้ง
วินิจฉัยว่าแต่ว่า
ที่นิสัยด้วย
รอดก็แปลกแล้วมั้งไอ้เหี้ย มันอะ
มันไม่รอดคนนึงแน่ๆ
ภาพมันดี
คุณยิงมันไปตรงไหนอะ
ตรงเลยถัดจากไปถัดจากคอยไปเนินต่ำ
หอคอยใช่ไหมหอคอยสูงๆใช่ปะ
ใช่เลย
โอเค
คอยตรงถนนนะ มันถัดลงไปอีกเป็นเนินต่ำลงไป
ตีคิดว่าไงรอดไหม
เสียใจ
คิดว่ารอดไหมดูสภาพดิหรือมันจะรอดไหม
มีของได้เพ มีหมวกใช่ไหมเดี๋ยวเก็บหมวกให้ถ้าเก็บได้นะ ลองคอย กำลังย่อง ย่องโคตรช้าเลย
เห็นกูใส่หมวกขาวยิงตัวกูเลย
เดียวกันปะชื่ออะไร
ชื่ออะไร ชื่อจีนปะ
แต่กูชื่อภาษาอังกฤษ
กูจีนเลยเฉินหมอ
เดี๋ยวผมว่าสองคนเลยเลย